เราจะไปทำ quest ครับเมื่อวานก็จะทำ quest ไอ้นี่ไง อะไรนะไอ้เคล็ดลับการปรุงอาหารเนี่ยเออ แต่ว่าไปอยู่ดีระบบไอ้ quest ประจำวันก็ออกมาเออก็เลยไปลุย quest ประจำวันแม่งซะเลย โอเคหลังจากเคลียร์ quest ประจำวันไปแล้วก็ มาลองดู quest ไอ้ปรุงอาหารนี่ดีกว่า ที่ด้านนอกของมอนสตาร์คุณลินนักผจญภัยกำลังเตรียมทำอาหารไอ้ตัวนั้นนะไป คุณลินซัง เอ้ยผมเพิ่งรู้ว่า quest ประจำวันแม่งแบบในเรื่องต่อกันด้วยเมื่อวานอ่ะที่แบบ quest ของไอ้ ทิมมี่อ่ะมันให้เอาอาหารไปให้เป็ดใช่ไหมแล้วผมก็ลองเอาธนูไปยิงเป็ดเล่นดูไอ้เด็กนี่มันโกรธเว้ยแม่งเหมือนเกมแม่งรู้อ่ะว่าเราจะทำอย่างนั้น ผมลองไปว่าวันนี้มันมี quest ประจำวันที่แบบเราต้องไปนั่งง้อไอ้เด็กนั่นแล้วก็แม่ชีที่ช่วยเหลือเรามันก็ แบบรู้ว่าเราทำอะไรแล้วมันมีตัวเลือกมือลั่นด้วย <laughs> เจ๋งว่ะ งับสวัสดีครับคุณลิน อ่า
次は何作ろうかしら。
อาหารจานต่อไปจะทำอะไรดีนะ
ん？
หืม
君たちも冒険者なの？
พวกเธอเองก็เป็นนักผจญภัยแถวนี้งั้นเหรอ
通りすがりの旅人だよ。
แค่นักเดินทางที่เดินผ่านมาน่ะ
料理の準備か？
เธอกำลังเตรียมทำอาหารงั้นเหรอ
旅人さんね、
โอเค
いらっしゃい。
นักเดินทางนี่เอง ยินดีต้อนรับนะ
私はリン、
ฉันชื่อลิน
冒険者協会所属、
ผู้เชี่ยวชาญด้านการเอาชีวิตรอดแห่งกิลด์นักผจญภัยก็อย่างที่เห็น
サバイバルのプロよ。見ての通り料理を研究してるの。
ฉันกำลังศึกษาการทำอาหารอยู่นะ
腹が減っては冒険ができぬ
กินให้อิ่มท้องไปก่อน คือกฎข้อแรกของคู่มือเอาตัวรอดในโลกกว้าง
というのがサバイバルの心得の第一項目だ。
ピクニック。
ปิกนิกเหรอ
オイラも大好きなんだ。オイラの仲間も
ฉันก็ชอบมาก เพื่อนร่วมทางของฉันก็มา
料理が得意だぞ。
ก็ทำอาหารเก่งใช่ไหมนะ
そうだろ？
อืม เอาแกมากินก่อน น่าจะอร่อยดี อืม ถ่อมตัวกันดีกว่า ฉันทำได้แต่อย่างที่ง่ายๆน่ะ
そうなの？
ไม่เป็นไร
鍋の準備はできてるから
ไฟติดแล้ว ให้ฉันดูฝีมือของเธอหน่อยสิ
腕前を見せてみて。
ได้ ไข่เจียวไป
サバイバルのプロ直々の指南を受けられるチャンスはめったにないわよ。
ผู้เชี่ยวชาญด้าน การเอาชีวิตรอดมาให้คำแนะนำถึงที่ โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆหรอกนะ
キノコと肉が桶に入っているから、
ฉันใส่เห็ดกับเนื้อเข้าไปในหม้อนั่น
それで鶏肉と野生キノコの串焼きを作って。
ลองทำ chicken mushroom skewer ให้หน่อยสิ หม้อมันถัง เอ่อ ไก่ ไก่เห็ดเสียบไม้เหรอ ในถังเนี่ยเหรอ เพะ <laughs> เดี๋ยวลินแม่งโมโห Chicken Mushroom Skewer ปรุงครับ ปรุงอัตโนมัติด้วย อ้าว no ไอ้บาบาบาร่าทำให้หน่อย อืมสักหกอันดีไหม สี่อันพอ ฟาง เอาบาร์ สิบสองเปอร์เซ็นต์มันไม่ติดเลยทุเรศจริง
もうできたの？
ทำเสร็จหรือยังอืมหอมไม่เร็วเลยนะ
うん、いい。では、
งั้นไม่เกรงใจแล้วนะอิทาดาคิมัส
いただきます。はん？
อืม
うん。
อืมอืมอืมอร่อยใช่ไหมล่ะ
うん。
อืม
ごくり。
うん、思ったより美味しい。
อืม คาดไม่ถึงเลยว่าจะอร่อยขนาดนี้
君やっぱりセンスあるわね。
นี่เธอมีพรสวรรค์นะเนี่ย
そうだろう。
ฉันบอกแล้วไงล่ะ
君の腕なら
ด้วยฝีมือของเธอสามารถทำอาหารที่มีระดับยากกว่านี้ได้อีกนะ
もっと難しい料理に挑戦してみてもいいわよ。
ให้สูตรมาสิ
私の荷物に生の食材がまだ少しあるから君にあげるわ。
ในกระเป๋าฉันยังมีวัตถุดิบทำอาหารอยู่อีกหน่อย ฉันให้เธอละกัน
料理のお礼よ。
ถือซะว่าเป็นของขวัญตอบแทนอาหารมื้อนี้
え、
เอ๊ะ
いいのか？
คงไม่ดีหรอกมั้ง
お前が食べるものなくなっちゃうぞ。
แล้วเธอจะเอาอะไรไปทำอาหารล่ะ ไม่เป็นไร
大丈夫よ。野外探検で食材はたくさん手に入るから、
ตอนที่สำรวจป่า ก็หาวัตถุดิบทำอาหารมาได้เยอะเลยพวกเธอไปใช้เถอะ
君たちも周りをよく観察することね。それから鹿狩りで食材と料理を販売してるから、
อาหารกู๊ดฮันเตอร์ก็มีขายวัตถุดิบกับเครื่องปรุงเหมือนกัน
時間がある時に寄ってみるといいわ。
พวกเธอจะแวะไปดูก็ได้นะ
うんうん、
อืมอืม
情報ありがとう。
ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะ
っておい、
นี่
おいらにも鶏 肉と野生キノコの串焼き
เหลือ chicken mushroom skewer ให้ฉันบ้างสิ โอ้โหไอมอน
残しといてくれよ。
ไอมอนนี่หิว
冒険者協会のサバイバルのプロとは私のことよ。
เอ้า quest สั้นแค่นี้เองเหรอ นี่คือรางวัล การแปรรูปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ quest นี่มันทำตรงไหนวะ อืม Good Hunter แวบ มันน่าจะมี เขาเรียกอะไรนะ ร้านที่คือคักที่สุดในเมืองคือนอกจากเป็นโรงแรมคือเราต้องไปหาโรงแรมว่างั้น นี่เปล่าวะ อ๋อ Good Hunter โอเคน่าจะไปที่ Good Hunter เปล่าวะ ไปไปไป รางวัลเล็กๆน้อยๆก็ต้องเอาครับ อืม ซาร่า อ่ ฉันมีอะไรอยากจะรู้น่ะเธอเอา รางวัลฉันไปหรือเปล่า เอ๊ะหรือมันไม่ได้เอาที่ฟูดฟูดฮันเตอร์วะ ร้านไวน์เหรอตรงนู้นเห็นมีร้านไวน์อยู่ อ้าวไม่ใช่ไวน์เป็นผู้เอ๊ะ ผู้ขายยามณีคือใครอ่ะ ขายขายไม่ออกมาแต่น้อยเลยจริงๆขายแพงอะดิ โอ้โหขาย artifact สมควรครับของมันเหลือกินเหลือใช้มาก โอ้คุณสนใจบ้านเกิดของฉันด้วย หลี่เย่คือท่าเรือการค้าที่เจริญที่สุดในอ่าฮะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหลี่เย่ที่นี่ยังไม่เคลียร์เลย อ่าร้านไวน์
遠回りして酒を買いに行っても気づかれないだろう。
โอ้โห โอ้เดี๋ยวค่อยมาเก็บรายละเอียดแล้วกัน แม่งเยอะมาก
暁ワイナリーのダンディライオン酒、絶対飲んで損しない。
สวัสดี ปัททอน ไม่เข้ามานั่งหน่อยเหรอ แองเจิลแชร์มีโปรโมชั่นราคานะ ไอ้มีของอะไรกดนี้ก่อนเลย ตอนนี้พวกเราเตรียม chicken mushroom skewers ฟรีๆไว้ให้ลูกค้าทุกท่านอ๋อโอเคมันก็คือให้ไอ้ไก่ไม้ที่เราทำตะกี้สินะ อ่ะไม่ใช่เว้ย
新しい装備を買った方がいいぞ。
ฉันชื่อสแตนลีย์จำชื่อฉันไว้ให้ดีล่ะเธอก็มาฟังเรื่องราวของประจำของฉันงั้นเหรอ คุณคือใครสแตนลีย์ชื่อสแตนลีย์แค่ชื่อฉันยังไม่รู้จักเธอนี่ต้องเป็นพวกนักผจญภัยหน้าใหม่แน่ๆ ฉันคือตำนานที่ยังมีชีวิตของกิลด์นักผจญภัยชายผู้ข้ามผ่านมาจิวเวอรี่ และเกเซอร์โอ้โห เก่งขนาดนั้นเหรอวะ ยังไงแกขี้โมเยอะนะเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหบาบาบาทีเดียว ฉันไม่อยากคุยกับแกฉันไม่อยากคุยกับแก ฉันไม่อยากคุยกับแกแล้ว แล้วสรุปว่า ไอ้ รางวัลมันเอาที่ไหนวะ โอเค เราจะ ข้ามผ่านมันไปก่อน ลองดู quest อื่นดีกว่า quest ของลิซ่างั้นเหรอ โอ้ กุ๊กที่กำลังออกล่า อันนี้กันดีกว่า เอ๊ะ อืมแต่ลิซ่าแม่งก็น่าทำไป มันอยู่ใกล้กว่า
きっとみんなまだ頑張っているんでしょ。だったら私たちも怠けてられない。そうだよね。
ลิซ่า ฮัลโหลลิซ่าอยู่หรือเปล่า โอ้โห นี่อะไรจุดชมวิว ห้องสมุดเป็นที่เป็นจุดชมวิวได้ด้วย แต่หนังสือเยอะมาก เก็บไม่ให้หมด แต่ไม่รู้เก็บไม่ให้หมด เหมือนกันรูดซับ เก็บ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  ขโมยขโมยขโมยให้หมด เฮ้ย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  ตรงไหนมีอีก โอ้โหถ้าจะเอาไปขนาดนี้เป็นหนอนหนังสือแล้วเฮ้ย โอ้ตรงนู้นก็มี ชั้นบนน่าจะเคลียร์ <laughs> ไอ้เชี่ยยังมีอยู่อีก กองนี้ก็เอาอ่ะ หัวกวาง
よいしょ。
มันมันมีเสียงเหมือน monster อยู่ข้างในนี้วะ โนไม่นั่ง เก็บเก็บมันเอาไปทำอะไรวะ
夜、風が種を運び、時間がそれを育てる。
เก็บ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 อืมเห็นของมันไม่ได้เจ้าหญิงหมูป่าก็มาโอ้โอ้ดีมีกระพริบตรงไหนอีกจะมีกระพริบตรงไหนอีกขโมยให้หมดขโมยไม่ให้หมด
夜、風が種を運び、時間がそれを育てる。
ทำไมมีหลุดรอดไปเล่มหนึ่งอ่ะหมดแล้วนะอย่ามากระพริบอะไรอีกนะอืมเรียบร้อยดีอาจจะโอ้โหมาลิซ่า
あ、あ。
โอ้ยืมหนังสือรบกวนลงทะเบียนด้วยนะ
貸し出しの記録は自分でお願いね。
ไม่ได้ยืมเราขโมย ส่วนต้องห้ามนั้นงดให้ยืมหนังสือชั่วคราว
禁書エリアの方は貸し出しできないのよ。あら、
โอ้พวกเธอเองเหรอเจ้าตัวเล็ก
あなただったのね、可愛い子ちゃん。会えて嬉しいわ。
ได้เจอเธอนี่มันช่างทำให้สดชื่นกว่าชาเข้มๆตอนบ่ายซะอีกนะ
アフタヌーンティーに飲んだ濃いお茶よりも元気が出たわ。
仕事中なのに
เวลางานชัดๆแต่กลับไม่มีใจทำงานเลยแม้แต่นิดเดียว
心ここにあらずだな。
ジン以外に真面目に仕事する人なんていたかしら。
ยังไงซะนอกจากจีนแล้วจะมีใครจริงจังกับงานขนาดนี้อีกล่ะอืมนี่ไงถมถุยมันน่าสงสารจีนจริงๆเลย
それで
แล้วตกลงมาหาพี่สาวนี่มีเรื่องอะไรเหรอ
お姉さんのところに来たのは何か用かしら？それとも
หรือแค่หรือว่าแค่อยากมาหาเฉย
単に私に会いに来たのかしら？
ๆก็มาหาแหละ
あら、
อ้าวพูดเอาใจคนเก่งจังเลยนะ
人を喜ばせるのが上手ね。
ไม่เหมือนกับที่คิดไว้เลย
少し予想外だったわ。
なあ、
ถ้างั้น
司書さんのおすすめの本ってないのか？
พี่สาววรรณลักษณ์มีหนังสืออะไรแนะนำบ้างไหม
おすすめの本。
แนะนำหนังสืองั้นเหรอ
残念だけど、私のおすすめはほとんど禁書エリアにあるから、
น่าเสียดายที่หนังสือแนะนำนั้น ล้วนอยู่ข้างในบริเวณต้องห้ามทั้งนั้นเลย ยืมไม่ได้ชั่วคราวนะจ๊ะ
貸し出しできないのよ。
きゅ、
บรรยากาศน่ากลัวเมื่อกี้มันอะไรกันนะ
急に不穏な雰囲気は。
あ、そうだ。
อ๋อจริงสิ
テイワット観光ガイドもどうかしら。
หนังสือนำเที่ยวเทวัต สนใจไหม
旅人のあなたなら
ถ้าเป็นนักเดินทางแล้วก็น่าจะมีประโยชน์ต่อพวกเธอใช่ไหม
きっと役に立つと思うわよ。
なあ、
อ๋อ
実用的な本だな。
ดูจะเป็นหนังสือที่ดีนะ
借りてみてもいいか？
ให้พวกเรายืมได้ไหมแกอ่านด้วยเหรอไอ้มอน
仕方ないから
งั้นเดี๋ยวฉันจะลองดูให้ละกัน
貸し出しリストを見てあげるわ。
リサさんの仕事だろ。
นี่คืองานของลิซ่าใช่ไหม
どこが仕方ないんだよ。
อะไรคือคำว่าลองดูให้ล่ะ นั่นสิ นี่มันหน้าที่แกนะ
あら、
อ่ะแย่จังเลย
残念ね。
ตอนนี้มีคนยืมไปแล้วน่ะ
今は貸し出し中よ。返却期限はとっくに過ぎてるんだけど。
แม้ถึงจะกำหนดคืนหนังสือแล้วก็เถอะ
そういえば、
อย่างนี้แสดงว่าต้องมีอีกหลายเล่มที่ยืมแล้วยังไม่คืนแน่เลย
まだ返却されていない本が他にもあるわね。
อืมมันช่าง
まったく。ああ、腹が立つ。
น่ารำคาญ
ぎゅ
เฮ้ย เมื่อกี้คิดไปเองเลยอยู่ๆความเข้มข้นของธาตุไฟฟ้าในอากาศก็สูงขึ้น
気のせいか、周りの雷元素の濃度が急に高くなった気がするぞ。
ฉันขนลุกเลยล่ะ
はあ、面倒ね。
เอ้อน่ารำคาญจัง
返却期限を過ぎた本を回収しないと。
ฉันไปเอาหนังสือ เลยกำหนดนั้นคืนละกัน
そうだ、
ถ้าอยากได้หนังสือนำเที่ยวเร็วขึ้นแล้วก็สนใจไปด้วยกันไหมล่ะ
平和と観光ガイドを読みたいのならお手伝いなんてどうかしら。
今のリサさん、
ลิซ่าในตอนนี้น่ากลัวมากเลย
すごく怖いぞ。
ยังไงก็ตอบตกลงไปก่อนละกัน
一緒に行った方が身のためだ。
อืม ได้ ได้สิ
可愛い子ちゃんは優しいわね。
เป็นหนูน้อยที่เข้าใจคนอื่นดีจริงๆไหนขอดูหน่อยสิ
さてさて、最初は
ที่แรกก็คือ
栄光の風ね。
วิชวินคัมสกอรี่งั้นเหรอ
じゃあ、後で記念品ショップの前で集合しましょう。
งั้นเดี๋ยวพวกเราไปเจอกันที่ร้านขายของที่ระลึกแล้วกันนะ ร้านขายของที่ระลึก เอ้ย หนังสือเราจะยึด มีเล่มไหนอีก ไม่มีแล้วนะ
よいしょ。
可愛い子ちゃん、
มาแล้วเหรอ xevvia งั้นพวกเรามาเริ่มกันดีกว่า
来たわね。じゃあ早速始めましょう。
มาเจอรี่เก็บหนังสือที่เธอยืมไป
マージョリーさん、最近何か面白い商品がないかしら。
ช่วงนี้มีไอเทมอะไรน่าสนใจบ้างไหม
あら、
เอ๊ะ
どうしてそんな目で私を見るのかしら。
มองฉันอย่างนั้นทำไมวันนี้เป็นวันดี ถ้าซื้อของที่ระลึกไว้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนี่
記念すべき日に記念品を選ぶのは当然でしょう。
เออ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับหนังสือที่เลยเวลาล่ะ
せっかく外に出たんだから
ไหนๆก็ออกมาแล้ว ยังไงก็หาอะไรทำก่อนนิดหน่อยคงไม่เป็นไรมั้ง
少しくらいサボっても問題ないわよ。何せ
ไหนๆชีวิตก็แย่ขนาดนั้นแล้วนี่
生きるって大変なことだから。
อยากได้ของที่ระลึกเหรอ
記念品なら
โอ้โหหัวเราะเป็นตัวโกงเลย
きっとリサさんが気に入るものがあるはずですよ。
สบายใจได้ ที่นี่มี
ご安心ください。
ต้องมีของที่ลิซ่าชอบแน่นอน
そうですね。
ยังไงเธอคนนั้นก็เป็นคนเลือกเธอ
この方に選んでもらってはどうでしょう。
เพื่อเป็นความทรงจำที่ดีไง
特別なプレ
え、
เอ๊ะ
旅人が選ぶのか？
ให้เลือก เอ่อ งั้นฉันลองดูนะ
お一つお選びください。
เลือกไปอันนึงสิ ต้องมีอันที่เธอชอบแน่
とリサさんの心をつかむものがあるはずです。
ๆ เลือกอะไรดีวะ เอ่อ เฮ้ย มันมีอะไรเอ่ย อะไรเอ่ยด้วยวะ เอ่ออะไรเอ่ยนี่แล้วกัน
お一つお選びください。
เฮ้ยซื้ออะไรทำไมล่ะมันมันถึงไม่ขึ้นอย่างงี้วะเอาบันทึกสมๆไหมเปิดลิซ่าอยากอ่านหนังสือ
これは冒険者協会の仲間が遺跡で見つけてきた宝物です。
นี่คือสมบัติที่หนุ่มๆจากกิลด์นักผจญภัยได้มาจากโบราณสถานเลยนะ
少しボロボロだけど
ถึงจะขาดไปหน่อยแต่ลวดลายที่วาดอยู่ด้านบนนั้นอย่างน้อยก็มีประวัติเป็นพันปีแล้วนะ
中身はあ少なくとも千年の歴史があります。
แล้วฉันจะไม่ค่อยเข้าใจก็ตาม
私には。
あら、これって
โอ้ นี่คือเล่มที่สามที่หายไปจาก
北恐竜風光賞の
Northern Border Wind โอ้โห
失われただいさんかんじゃない。こんなところにある。
ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้
これでいいのか？
เราจะเอาบันทึกสมๆนี่ใช่ไหม
選んだ後は変更できないぞ。
ถ้าเลิกแล้วก็เปลี่ยนไม่ได้แล้วนะ ได้
さすが可愛い子ちゃん、
เธอนี่ตาแหลมจริงๆนี่คือเนื้อหาที่สมบูรณ์แบบสำหรับการศึกษาองค์ประกอบธาตุในสมัยโบราณ
よくわかってるわ。これは昔の人々の元素力について研究するのにうってつけの代物。あら、
งั้นฉันรับไป อืมกินเวลามาสักพักแล้ว
そろそろ時間ね。では
งั้นก็มาเจอรี่
マージョリーさん、
เอาตำนานของ
バネッサの物語を。
วาเนสซ่ามา หึ
リサさんもバネッサ様がお好きなんですね。それならおすすめの品がたくさんあります。例えば
อ้าว
このバネッサ様の名前が刻まれた獅子の牙のペンダントとか、バネッサ様がかつて授与した騎士の勲章とか。
โอ้โห ถ้าเกิดเลือกอันนี้ไปอาจอาจจะชอบมากก็ได้นะ แต่จริงๆ มันพูดถึงหนังสือนะ มันไม่ได้พูดหมายถึงว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้นะสักหน่อย
あ、ごめんなさい。バネッサ様の話になるとつい興奮してしまって。
อือหือ
も、もう返却期限が過ぎていたんですか？じ、リサさんと会ったら返そうと思ってて。
เฮลิซ่าก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะ <laughs> หัวไปเวหัวเราะแย่ๆด้วยว่ะ